สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 36 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 13 พฤษภาคม ปรากฏว่าสิงห์บลูเชลซีฮะแพ้คาบ้านให้กับทางไอเป็นยาอาร์เซนอลไป 0-1 โดยที่วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเอมิล สมิธโรยิงเข้าไปในนาทีที่ 16 นั่นเอง และเมื่อเชลซีแพ้ไปแบบนี้นะฮะสถานการณ์การลุ้น top four ยิ่งดุเดือดไปกันอีกนะฮะก็เชลซีตอนนี้ยังอยู่ที่ 4 ของตารางเหมือนเดิมครับเตะไป 36 เกมแล้วมี 64 คะแนนก็นำหน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 5 อยู่ 4 คะแนนครับเวสต์แฮมเตะน้อยอยู่กว่า 1 เกม แล้วก็นำหน้าลิเวอร์พูลอันดับ 6 อยู่ 7 คะแนนด้วยกันโดยที่เตะมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่ 2 เกมครับ โอ้โห แบบนี้ เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลมีความหวังขึ้นมาทันทีครับ รับรองว่าเตะแบบเอาตายแน่นอนครับ ในเกมที่เหลือของทั้ง 2 ทีมนี้ เพื่อที่จะแย่ง top four จากเชลซีและก็เลสเตอร์ด้วยนะฮะ ส่วนทางไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ชนะได้ก็อันดับขยับมาอยู่ที่ 8 ของตารางเก็บเพิ่มเป็น 55 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ที่ยิงไป 21 ประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ฮะมีอีก 2 คู่ ตอนเที่ยงคืนจะเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็ตอนตี 2:15 นาทีศึกแดงเดือดครับพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงเลยแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับทางลิเวอร์พูลนั่นเอง เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปเกมที่ 36 นะฮะวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมก็จะมีนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้เบอร์ลี่เจอลีดส์เซาแธมป์ตันเจอฟูลแลมแล้วก็ไบรตันจะพบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภามีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าสเปอร์เจอวูฟเวสต์บรอมพบลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันจะเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด